สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาชมปลาแล้วก็บรรยากาศนะครับบนสะพานพระรามสามสะพานกรุงเทพนะครับพี่น้องมันสวยงามอยู่ให้พี่น้องชมบรรยากาศก่อนนะครับค่อยดูปลานะปลามันเยอะมาก นี่เขาเรียกว่าบางมานะครับปางปลา นะครับเสียงโป๊ะดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเลยพี่น้อง โป๊ะก็ดังก็แก๊กก็แก๊กนะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศที่ท่าน้ำ นะครับ บุคโล อันนี้ก็จะเป็นปลานะพี่น้องปลา นะครับ นี่ตะวันตกดินยามเย็นๆนะพี่น้อง นี่ครับ นี่นกเยอะเลยนะนกเยอะ นะครับปลาปลาก็เยอะนกก็เยอะนะพี่น้องเห็นไหม ปลาก็เยอะนกก็เยอะนะครับที่ท่าน้ำบุคโลนะครับ นกเยอะก็สู้ได้ไม่ได้นะพี่น้องสู้วัดยานนาวานะนกเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ปลาเยอะเขาเรียกมัดวังมัดฉา ลอยคอนเต็มเลยพี่น้อง วังมัดฉาต้องสวยพี่น้อง นะครับ ตัวเบลเลอร์วล่าเลยพี่น้อง เขาเรียกว่าวังมัดฉา นะครับ นี่นะครับโอ้โห ยอด นะครับ เสียงได้ยินก็เสียงเรือนะพี่น้องเสียงก็ย่อนเรือนะ ข้างหน้าเป็นเสียงเรือนะซ่อมเรือนะพี่น้องข้างหน้า ข้างหน้าซ่อมเรือนะครับ ซ่อมเรือแล้วก็มีเรือที่นิดหน่อยนะวิ่งมาวิ่งไปนะ โอ้ปลา ยอดเลย ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องเนี่ยโอ้โห อือหือ ใหญ่มากนะครับ ขอบคุณมากนะครับใครชอบก็กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องโอ้โหใหญ่จริงๆปลาเยอะแยะตกลงไปนี่เขาเราคนนะตกลงไปมันกัดเลยนะเนี่ย นะตกลงไปมันกัดเลยพี่น้อง นะครับ ตกลงไปกัดเลยนะ เออ ของเล่น นะครับ นี่ครับพี่น้องครับคลิปนี้อยู่ที่ ท่าน้ำบกโคโลนะครับพี่น้อง เสียงวอดัง อยู่ที่สะพานกรุงเทพนะครับเสียงวอดังไม่เกี่ยวกับเรานะ หมูปลา เนี่ยครับ มีสีเผือกด้วยนะปลาสีเผือก อืมปลาสีเผือกเห็นไหม